สวัสดีค่ะทุกคนซื้อเครื่องเขียนให้กับเด็กๆกันร้าน ifoundsomethinggood น่ารักกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก packaging คือน่ารักมาก มันคุ้มมาก
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว เราก็เลยคิดว่าเราจะไปซื้อเครื่องเขียนให้กับเด็กๆกันต้อนรับเปิดเทอมนั่นเอง เรามีร้านอยู่ร้านหนึ่งก็คือร้าน ifoundsomethinggood คือเราเคยไปที่สยามแล้วก็เข้าไปแบบแป๊บๆอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบมีของแบบน่ารักกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก ร้านเนี้ยมันจะมี2สาขาด้วยกันก็คือที่แรกจะเป็นที่สยามสแควร์ชั้น3ที่เราไปอยู่ชั้นบนของอเมซอนแล้วก็อีกที่หนึ่งจะเป็นที่เมกะบางนาอยู่ชั้น1ที่เมกะเราไม่เคยไปนะ เราเคยไปแต่ที่สยาม เราไปเพื่อที่จะแบบไปซื้อของแบบคือจริงๆตั้งใจจะไปซื้อเครื่องเขียนให้กับเด็กๆ แต่พอเข้าไปในร้านนั้นคือมันไม่ได้แบบเป็นแบบร้านเครื่องเขียนแบบที่เราแบบคิดไว้ ก็คือมันจะไม่ค่อยแบบมีปากกาดินสอไม้บรรทัดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่มันจะเป็นประเภทแบบ โปสการ์ดสติกเกอร์ แล้วก็จะไม่ใช่แบบพวกอารมณ์แบบดิสนีย์หรือแบบเป็นของแบบลิขสิทธิ์นะ จะเป็นศิลปินของน่าจะเป็นของคนไทยเนี่ยแหละ ที่เขาวาดรูปเอง แล้วเขาก็เอามาทำเป็นโปสเตอร์ เป็นสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือเราไม่ได้แบบรู้จักแบบพวกศิลปินอะไรพวกนี้มากนะ แต่เรารู้สึกว่าร้านเนี้ยน่ารัก เราก็เลยเข้าไป แล้วพอเราเข้าไปเราก็เลยแบบหลงไปในนั้นแบบนานมากเป็นชั่วโมงอะทุกคน คือมันมีแต่ของแบบน่ารักน่ารักกระจุกกระจิกไปหมดเลย คือถ้าทุกคนจะไปซื้อตามอย่างเงี้ย ก็สามารถแบบไปซื้อได้ในเขาว่ามีเว็บของเขา แล้วเขาก็มี IG เดี๋ยวเราขึ้น IG ไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์แบบที่สั่งซื้อไว้ให้ข้างล่าง คือจากที่เราไปดูมานะ คือถ้าซื้อครบ 500อ่ะ เขาจะส่งฟรีให้นะ แล้วสิ่งที่เราได้มาก็คืออันนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาฮอกันเลยว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยนะ โปสการ์ด หรือว่าโปสเตอร์ โปสการ์ดคืออะไรนะ ที่ส่งใช่ไหม เราซื้อแบบโปสเตอร์แบบพวกแบบแปะกำแพงอะไรเงี้ย ตกแต่งอ่ะ อันนี้คือทั้งหมดที่เราซื้อมา จะมีด้วยกัน 5 แผ่น ก็จะมีอันนี้ เป็นรูปยิ้ม แล้วก็ Happy Mind Happy Life น่ารักเนาะ มี Everything will be so good แล้วก็มีอันนี้ แล้วก็มีอันนี้ จะบอกว่าแต่ละอันอะมันจะขนาดและราคาไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราอะจะวัดแล้วก็ขึ้นไว้ให้แล้วกันเนาะแบบทั้งราคาแล้วก็ทั้งขนาดด้วย มันแบบมันน่ารักมากอะแล้วก็ ในร้านเนี้ยมันจะแบบมีพวกที่แบบวาดรูปหรือว่าเป็นของศิลปินเกาหลีด้วยนะ ก็มีเหมือนกัน แต่เราอะไม่ได้แบบเป็นติ่งเกาหลีไง เราก็เลยแบบซื้อแบบอะไรพวกนี้มา แล้วเดี๋ยวเราไปอันต่อไปก็คือที่ขาดไม่ได้เลยนะ ก็คือสติกเกอร์ ในร้านเนี้ยจะแบบมีสติกเกอร์แบบน่ารักเยอะมาก นี่คือสติกเกอร์ที่เราได้มา อันนี้เป็นแบบแผ่น อันนี้เป็นรูปหัวใจปุ๊กปิ๊กน่ารัก ส่วนอันนี้ก็คือพี่หมีที่อยู่ในสวน น่ารักเหมือนกันเลย ถ้าใครไปแล้วแบบ
ไปแล้วแบบจิตแข็งแบบไม่ซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนับถืออะนับถือจริงๆสำหรับคนที่แบบชอบอะไรแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าแบบเข้าไปแล้วแบบไม่ซื้ออะคือแบบยกนิ้วให้เลยสุดยอดสุดยอดจริงๆเพราะว่ามันน่ารักไปหมด
แล้วก็สติกเกอร์ที่เราซื้อมา อันนี้จะเป็น marking tape ก็คือจะเป็นสติกเกอร์ที่มันเป็นแถบอะเป็นเหมือนแบบพอเอาออกมาเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเราซื้อแบบที่มันเป็นแผ่นแต่เขาเก็บไว้แบบ ในหนึ่งม้วนอะคือมันทำให้แบบเราประหยัดพื้นที่ในการเก็บแบบสติกเกอร์แบบดีมากๆเลยนะ แล้วมันก็มีหลายลายด้วยนะ เป็นรูปหัวใจ อันนี้น่ารัก อันนี้ชอบ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือน่ารักแบบ packaging คือน่ารักมาก คือใครจะไปรู้ว่าพี่วัวตัวนี้คืออะไร พี่วัวตัวนี้คือ marking tape เหมือนกัน อันนี้เรายังไม่แกะนะทุกคน เราจะมาแกะพร้อมทุกคนนะ คือมันน่ารักมาก ลายข้างในก็น่ารัก ที่เก็บก็น่ารัก น่ารักไปหมดเลยทุกคน แล้วก็อันต่อไปนะ ก็คือ พวงกุญแจ เราอ่ะเป็นคนชอบแบบพวงกุญแจอะไรพวกนี้มากเลยอะแบบพวกเข็มกลัดพวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยในเนี้ยเขาก็มีเข็มกลัดนะ แต่เราไม่ได้ซื้อมา เราซื้อแค่พวงกุญแจอันนี้มา อันนี้น่ารักมากเลย ดูพี่หมีสิ พี่หมีขับรถ น่ารัก เดี๋ยวเราจะไปแขวนแบบเป็นกุญแจห้อง แล้วก็อันต่อไปนะคะทุกคนก็คือ นี่ Memo Pad อันเนี้ยเขาบอกว่าเขียนได้2ด้านแล้วก็หนาพิเศษด้วย อันนี้มี50แผ่นนะทุกคน แล้วก็อันนี้คืออย่างสุดท้ายที่เราซื้อมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบ มันคุ้มมาก ก็คือสมุด อันนี้คือสมุดราคา100บาทที่เขาอะแถมสติกเกอร์ข้างในมาให้ด้วย แล้วก็แบบอันนี้น่าจะตกเป็นของพี่ไอเดีย คือมันน่ารักแบบน่ารักมาก ทุกคนขอนอกเรื่องหน่อยก็คือนอกจากที่เราอะไปที่ร้าน ifoundsomethinggood เราอะไปซื้อเคสโทรศัพท์มา ซึ่งแบบมันอยู่ตรงข้างๆสยามสแควร์มันจะมีตลาดนัดใช่ป่ะทุกคน แล้วแบบมันมีเคสโทรศัพท์อ่ะน่ารักมากเราอ่ะไปซื้อมาไหน ดูสิน่ารักไหมทุกคนมันก็จะกิ้งไปกิ้งมา150 บาท อันนี้ที่เราห่อไปให้ดูนะก็คือทั้งหมดที่เราซื้อมาเราอะคิดว่าแบบถ้ามีโอกาสนะก็คือจะเข้าไปอีกแล้วก็คงซื้ออีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่ามันน่ารักมาก อ๋อในร้านใช่ไหมมันก็ไม่ได้แบบมีแค่ที่เราซื้อมานะมันจะมีแบบ มีหมวกก็มีเสื้อ กระเป๋ามีเทียนหอมด้วยนะทุกคนแต่เราอ่ะไม่ได้แบบเป็นอารมณ์แบบสายเทียนหอมไงเราก็เลยไม่ได้ซื้อมาแต่คือ เราไปดูอ่ะก็คือน่ารักถ้าเราแบบ ซื้อมาแบบตกแต่งห้องอ่ะก็น่ารักดีนะหรือว่ากลับไปซื้อดีทุกคนว่ายังไงเราควรไหมเราควรกลับไปซื้อไหมแล้วก็คิดว่าน่าจะมี EP 2 EP 3 EP 4 EP 5 เพราะว่า เราคิดว่าร้านเนี้ยน่าจะเป็นร้านประจำของเราแล้วแหละเอาจริงๆนะรู้สึกว่านี่คือของแบบของสิ้นเปลืองอะแต่พอเราเห็นอะเราก็แบบรู้สึกว่าเรามีแรงเราแบบมีความสุขมากคลิปเนี้ย ก็คงไม่ประสบความสำเร็จหมายถึงว่าจากที่เราตั้งใจไว้ว่าเราอะจะซื้อของไปให้แบบพี่ไอเดียไปซื้อของแบบต้อนรับเปิดเทอมหลานๆอะมันก็คงไม่ใช่ของหลาน <laughs> น่าจะเป็นของเราเองแล้วเดี๋ยวน่าจะเป็นแบบคลิปหน้าซื้อของให้แบบให้พี่ไอเดียให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะยังไงวันนี้ก็พอให้ดูเท่านี้ละกันเนาะยังไงไปแล้วค่ะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวเรามาฮอให้ดูใหม่นะ